สันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย ในฐานะองค์กรกลางที่เป็นสถาบันสูงสุดของขบวนการสหกรณ์ไทย เป็นหน่วยงานที่จัดตั้งตามพระราชบัญญัติสหกรณ์ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีวัตถุประสงค์บทบาทและอำนาจหน้าที่ ดังบัญญัติไว้ในมาตรา หนึ่งร้อยแปด และมาตรา หนึ่งร้อยสิบ ภารกิจหลักคือ การส่งเสริมกิจการสหกรณ์ทุกประเภททั่วประเทศ ให้มีความเจริญก้าวหน้า อันมิใช่การแสวงหากำไรหรือรายได้มาแบ่งปันกัน รวมถึงการร่วมมือกับรัฐบาลในการส่งเสริมสหกรณ์เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่สหกรณ์อย่างแท้จริง ปัจจุบันบริหารงานภายใต้คณะกรรมการชุดที่ ยี่สิบหก นำโดย นายปรเมศวร์อินทรชุมนุม ประธานกรรมการ นายเจียงนาอุดม รองประธานกรรมการ นายนพดลวรมานกุล รองประธานกรรมการ นายจรัญเอี่ยมสำอาง รองประธานกรรมการ คณะกรรมการโดยตำแหน่งจากชุมนุมสหกรณ์ระดับประเทศ ประกอบด้วย รองศาสตราจารย์พิเศษ พลโทดอกเตอร์วีระวงศ์สรร ประธานชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยจำกัด ผู้ช่วยศาสตราจารย์บรรเจิด พฤทธิกิติ ประธานชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนียนแห่งประเทศไทยจำกัด นายณสร อสุวรรณ ประธานชุมนุมสหกรณ์การเกษตรแห่งประเทศไทยจำกัด นายวิทูลแนวพาณิชย์ ประธานชุมนุมสหกรณ์บริการเดินรถแห่งประเทศไทยจำกัด ผู้ช่วยศาสตราจารย์สาธิตเจริญฉิม ประธานชุมนุมร้านสหกรณ์แห่งประเทศไทยจำกัด นายสุทธิพงษ์ฉลาดธัญกิจ ประธานชุมนุมสหกรณ์ประมงแห่งประเทศไทยจำกัด นายสมหมายกาพล ผู้รับคัดเลือกจากผู้แทนสหกรณ์ประเภทนิคม คณะกรรมการซึ่งที่ประชุมใหญ่เลือกตั้ง ประกอบด้วย นายประภาสงามสงวน ผู้แทนจากสหกรณ์ประเภทการเกษตร นายวงศกรเอการัม ผู้แทนจากสหกรณ์ประเภทประมง นายจันทร์หวนสันเทีย ผู้แทนจากสหกรณ์ประเภทบริการ นายปัณฑวิทย์มุ่งสมัครศรีกุล ผู้อำนวยการสันนิบาตสหกรณ์ ทำหน้าที่เลขานุการคณะกรรมการ สันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย มีสภาพเป็นนิติบุคคล เช่นเดียวกับสหกรณ์ทั่วไปตามพระราชบัญญัติ แต่ไม่ได้ดำเนินงานด้านธุรกิจเหมือนสหกรณ์ กฎหมายกำหนดให้รายได้ของสันนิบาตสหกรณ์มาจากเงินบำรุงจากสหกรณ์ต่างๆ ในฐานะสมาชิกที่มีกำไรในอัตราร้อยละหนึ่งของกำไรสุทธิ แต่ไม่เกิน สามหมื่น บาท นอกจากนี้ สันนิบาตสหกรณ์ยังอาจได้รับรายได้จากเงินอุดหนุนจากรัฐบาลและอื่นๆ สันนิบาตสหกรณ์เปรียบเสมือนชุมนุมสหกรณ์ทางวิชาการ ไม่ได้ดำเนินธุรกิจเช่นสหกรณ์ แต่ทำหน้าที่ในการส่งเสริมความเจริญก้าวหน้า แก่กิจการสหกรณ์ทั้งเจ็ดประเภททั่วราชอาณาจักร เน้นการทำหน้าที่ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับสหกรณ์ เพื่อประโยชน์แก่ขบวนการสหกรณ์ ประสานความสัมพันธ์กับสหกรณ์ระหว่างประเทศ และองค์การสัมพันธภาพสหกรณ์ระหว่างประเทศ หรือสหกรณ์โลก ซึ่งเป็นหัวขบวนของสหกรณ์ระดับโลก สิ่งที่สหกรณ์ในฐานะสมาชิกของสันนิบาตสหกรณ์จะได้รับตามภารกิจภายใต้มาตรา หนึ่งร้อยสิบ แห่งพระราชบัญญัติสหกรณ์ ประกอบด้วย หนึ่ง การได้รับคำแนะนำด้านวิชาการ รวมถึงคำแนะนำอื่นใดที่จำเป็นต่อการดำเนินงานของสหกรณ์ เช่น ด้านกฎหมาย ด้านการบริหารจัดการ ด้านธุรกิจ รวมถึงผลงานวิจัย การผลิตเอกสาร จุลสาร และเผยแพร่กิจการอันเป็นประโยชน์ต่อขบวนการสหกรณ์ สอง อำนวยความสะดวกในการติดต่อประสานงาน การเชื่อมโยงความสัมพันธ์ทุกด้าน ระหว่างสหกรณ์กับส่วนราชการหรือบุคคลอื่น สาม ให้การฝึกอบรมวิชาการเกี่ยวกับกิจการสหกรณ์ เน้นการยกระดับการพัฒนาระบบ เสริมสร้างศักยภาพของคนสหกรณ์ ให้เป็นนักสหกรณ์มืออาชีพ เพื่อความเข้มแข็งของสหกรณ์ โดยมีสถาบันพิทยาลงกรณ์เป็นหน่วยงานหลักในการจัดหลักสูตรอบรมต่างๆ และเชื่อมโยงกับสถาบันการศึกษา หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ที่จัดการเรียนการสอนด้านสหกรณ์ สี่ ส่งเสริมสัมพันธภาพระหว่างสหกรณ์ทั้งในและต่างประเทศ ส่งเสริมให้สหกรณ์รวมตัวสร้างเครือข่ายช่วยเหลือกัน ตามหลักการสหกรณ์ในระดับจังหวัด ในนามสันนิบาตสหกรณ์จังหวัด ซึ่งจัดตั้งไปแล้วครบทุกจังหวัด พัฒนาสหกรณ์ให้เป็นที่ยอมรับสู่สากล มีการจัดตั้งศูนย์ประสานงานสหกรณ์ระหว่างประเทศ ห้า ซื้อจัดหาจำหน่าย ถือกรรมสิทธิ์ครอบครอง หรือทำนิติกรรมเกี่ยวกับทรัพย์สินใดๆ เพื่อบริการและอำนวยความสะดวกแก่สมาชิก โดยพัฒนาศูนย์การประชุมรัชนีแจ่มจรัส ทางด้านห้องประชุม โสตทัศนูปกรณ์ ห้องพัก ห้องอาหาร ห้องนันทนาการ และสถานที่ออกกำลังกาย หก ส่งเสริมธุรกิจการค้า อุตสาหกรรม หรือบริการของสหกรณ์ต่างๆ เป็นแกนกลางในการเชื่อมโยง การทำธุรกิจของสหกรณ์ มีการจัดตั้งศูนย์แสดงสินค้าสหกรณ์ โคออปมาร์ท เจ็ด สนับสนุนและช่วยเหลือสหกรณ์ในการแก้ไขปัญหาอุปสรรค ข้อขัดข้อง ที่เกี่ยวกับกิจการสหกรณ์ รวมถึงการแก้ไขข้อกฎหมาย ที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาสหกรณ์ และช่วยเหลือสหกรณ์ที่ประสบปัญหา มีการจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือสหกรณ์ทางกฎหมาย แปด เป็นตัวแทนสหกรณ์เพื่อรักษาผลประโยชน์อันพึงมีพึงได้ จากการสนับสนุนของรัฐ องค์การระหว่างประเทศ หรือภาคเอกชนอื่นๆ เพื่อความเป็นอิสระและปกครองตนเอง ในรูปแบบสภาสหกรณ์ เก้า ร่วมมือกับรัฐบาลในการส่งเสริมสหกรณ์ เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่บรรดาสหกรณ์อย่างแท้จริง เชื่อมประสานการบูรณาการ ขับเคลื่อนแผนพัฒนาสหกรณ์ ห้า ปี อย่างเป็นรูปธรรม ทั้งด้านพัฒนาสมรรถนะของคนสหกรณ์ การใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม การพัฒนาระบบข้อมูลข่าวสาร ยกระดับขีดความสามารถในการบริหารจัดการและการแข่งขันของสหกรณ์ สิบ ดำเนินการอื่นเพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ หรือตามที่คณะกรรมการพัฒนาการสหกรณ์แห่งชาติมอบหมาย ตลอดระยะเวลากว่า ห้า ปีที่ผ่านมา ภายใต้การบริหารงานของคณะกรรมการชุดที่ ยี่สิบห้า และได้รับเลือกสืบเนื่องมาเป็นคณะกรรมการชุดที่ ยี่สิบหก สันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย ในฐานะศูนย์กลางและผู้นำการสหกรณ์ไทย ได้พัฒนาศักยภาพการบริหารจัดการสหกรณ์ สู่การเป็นองค์กรสมรรถนะสูง ส่งเสริมการขับเคลื่อนองค์กรและดำเนินธุรกิจ ยกระดับศักยภาพและสมรรถนะการดำเนินธุรกิจ อัตลักษณ์ และประเภทสหกรณ์ สร้างการเชื่อมโยงและร่วมมือกันทางธุรกิจและสังคม สร้างระบบธรรมาภิบาล ตลอดจนปรับปรุงกฎหมายให้เอื้อต่อการพัฒนาขบวนการสหกรณ์ โดยมีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญคือ มุ่งมั่นให้สันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย เป็นศูนย์กลางการนำขบวนการสหกรณ์ไทยให้เข้มแข็ง เป็นกลไกหลักในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากของประเทศ